จะไปข้างหน้า อันนี้ก็
แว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 
ถอยหลัง กระเทิดถอยหลัง
แวเด็กน้อยบนรถไฟร้องแวแวแว
ห่าน ห่าน วันนี้มีท่าใหม่แปลกๆนะเนี่ย
ทางคุณแม่บนรถไฟ
เอ๊ะ นั่นน้องร้องไห้นั่นไป
จุจุ
ไหวไหวเลยวะ
แม่บนรถไฟก็จุจุจุ
ไปดูน้องร้องไห้ด้วยนั่นน้องน้องอยู่ในเป แล้วน้องร้องไห้นั้น
ผู้โดยสารบนรถไฟก็เด้ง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 ผู้โดยสารบนรถไฟก็เด้งเด้งเด้งไป
เออ ห่าน
ตลอดทางไปนอนรางรถไฟก็สั่นสั่นสั่น
อ้าว เออ แปลกว่ะ
สั่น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 
มันมีวันนี้มีท่าแปลกๆถอยหลัง
ก็สั่นสั่นสั่นไป ตลอดทาง
ปูนปูนอ่ะปูนปูนก่อน
สนุกกับรถไฟบ๊อบกันไหม แล้วพบกันใหม่
ไฟป๊อปเออ
ครับโกหกเหรอไม่ใช่ครับอาปากเธอสิฮ่าฮ่าฮ่า จอนนี่เป็นเด็กดื้อใช่ไหม
ต้นเป็นเด็กดื้อหรือเปล่าวะ ต้น อ้าวเต้นอยู่นี่เอง
มีสิบตัวอยู่บนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่ากลิ้งไปสิกลิ้งไปสิและพวกเขาก็กลิ้ง
ฮะ อ๋อดูการ์ตูนอ่าอ่าดูเลย
เก้า เก้ามีเก้าตัวอยู่บนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่ากลิ้งไปสิกลิ้งไปสิและพวกเขาก็กลิ้งไปและตัวหนึ่งตกเตียงแปด แปด
อะไรหลายวะ
ตัวอยู่บนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่ากลิ้งไปสิกลิ้งไปสิและพวกเขาก็กลิ้งไปและตัวหนึ่งตกเตียงเจ็ด เจ็ด มีเจ็ดตัวอยู่บนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่ากลิ้งไปสิกลิ้งไปสิและพวกเขาก็กลิ้งไปและตัวหนึ่งตกเตียง
มีอะไร อ้าวตื่นตะกี้นี่ง่วงนอนอีกแล้ว
หก มีหกตัวอยู่บนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่ากลิ้งไปสิ
ฮะ อ๋อลายใครลายอ่ะ
กลิ้งไปสิและพวกเขาก็กลิ้งไปและตัวหนึ่งตกเตียงห้า
ต้นลายเองเนี่ย
ห้า
โอ้ย วาย
มีห้าตัวอยู่บน